สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ตี๊ฟตระกูลมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามมวยละหมาดผู้รองของรายการมวยไทยพันธมิตรประจำวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยสนามกีฬาทูปะเตมีกองทัพอากาศครับเป็นการชกกันระหว่าง ธนูพิษศิษย์ยอดธนูครับหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์กางเกงสีแดงครับ เจอกับเจ้าพญาไฟ ผู้กำกับเลียบล็อกสามครับ หนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์เท่ากันเป็นฝ่ายน้ำเงิน เจ้าพญาไฟสิงห์เนวินกาฬสินธุ์คือคนเดียวกันแหละครับ ย้ายศึกย้ายสายมาครับ เปลี่ยนสีเสื้อเป็นผู้กำกับเลียบล็อกสามครับไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับ ฟอร์มหลังชนะน็อกยกสามประตักชัยซิมบีมวยไทย แล้วมาน็อกยกหนึ่งเดชพนุสิทธิ์ดาบไหมไอเดชพนุสองพงษ์อมรครับขออภัย ล่าสุดก็มาสะดุดแพ้เพชรตนเป๋ชอห้าพยัคฆ์ ขณะที่มุมน้ำเงินครับฟอร์มหลัง แพ้โรบคอปยูเจซีชนะยอดซากุระลบโซอาจารย์เจตสายพิว ล่าสุดแพ้น็อกยกหนึ่งสายเพชรสามารถพยัคฆ์อรุณยิม นี่คือผลงานที่ผ่านมาของมุมน้ำเงินครับความได้เปรียบก่อนชกอยู่ที่มุมแดงครับสามต่อสอง ดูครับใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือครับ สูงสูงยาวๆด้วยครับมวยซ้ายกับซ้ายครับ มุมแดงนี่เป็นลูกชายของยอดธนูดาวแปดริ้วแล้วครับ เลยตั้งชื่อเป็นธนูพิษนะครับดูครับโอ้ยซ้ายยาวๆ ซ้ายกับซ้ายเหมือนกันนะครับอย่างที่บอกครับ โอ้มีหมัดด้วยครับ เจ้าพญาไฟ ดูวงในครับตีได้ไหม ตีไม่ได้กรรมการแยกก่อนครับต่อยหมัดหนึ่งสอง พยายามจะเดินจับแล้วครับเสียบซ้าย โอ้ ศอกขวาฟันเข้าไปทำท่าออกอาการเมาครับทางธนูพิษ โอ้ดูครับ เริ่มจะมีอะไรไม่แน่นอนแล้วครับหมดยกที่สองครับโอ้เดือดแล้วครับ ตามต่อที่ยกที่สามครับมาดูครับว่าท้ายที่สุดแล้วครับใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ สายยาวๆของเจ้าพญาไฟ ซ้ายกับซ้ายครับคิดกันนานหน่อยครับดูขยับโยก นี่ครับซ้ายยาวๆของ ยอดธนูเอ้ยธนูพิษครับขออภัย โดนเตะขาเจาะยางครับดูครับ ซ้ายดูขวาหน้าครับดูครับ เจ้าพญาไฟสับขาขวายาวๆนี่ครับมี โอ้ จังหวะนี้ครับล้อและลิ้วปลิวขึ้นฟ้าครับ มีหมัดกับแข้งสู้กันครับ ศอกขวางัดเข้าไป โอ้โดนศอกครับดูครับ เจ้าพญาไฟวันนี้นี่มาละเอียดดีเหลือเกินครับดูครับเตะขาซ้ายอัดเข้าไป มาสู้ทุกรูปแบบครับทั้งสับทั้งฟันทั้งต่อยครับดูครับโอ้ กรรมการให้โอกาสครับไม่นับครับซ้ายบวก สับ สับอีกแล้วครับดูครับ ซ้ายยาวๆของธนูพิษ โอ้โดนซ้ายสับเข้าไปนี่ออกอาการครับทางด้านธนูพิษโอ้โห สถานการณ์นี่อึดอัดแล้วครับธนูพิษ ช่วงปลายยกที่สามครับ มาตามกันต่อบทที่ยกที่สี่ครับ บรรยากาศตอนนี้นี่อยู่ที่ข้ามกลับมาอยู่ที่มุมน้ำเงินครับ ยกสี่สองยกต่อจากนี้ไปครับ ทางด้านธนูพิษจะพลิกเกมพลิกสถานการณ์แซงกลับมาได้อีกครั้งหรือไม่ครับดูครับซ้าย โดนเกี่ยวล่างล้มลงไปครับเดินต่อครับทางด้านธนูพิษศิษย์ยอดธนู สับกันแล้วครับดูว่าใครหลับใครหล่นก่อนกันครับ โอ้โห บวกกันยับครับดูครับแต่ว่ายังไม่มีใครหลับใครหล่น จังหวะนี้ครับเตะล่างล้มลงไปด้วยกันทั้งคู่ครับ โอ้โห โคตรมันครับดูครับบิดกันไปบิดกันมา หมัดกับแข้งครับโอ้โหใส่กันแบบไม่มีใครยอมใครครับสามนาทีสุดท้ายของยกที่สี่ ยกที่สี่ ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับสามนาทีที่มีคุณค่ามีความหมายของทั้งสองมุมครับแต่ว่าบรรยากาศเนี่ยอยู่ที่มุมน้ำเงินได้เปรียบ ออกมาคุมเกมตั้งรับจังหวะสองแล้วครับทางด้านเจ้าพญาไฟ ว่าอย่าประมาทครับมวยไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับถ้ายังไม่ได้ยินเสียงระฆังยกสุดท้าย พยายามจะเร่งขึ้นมาครับ ทางด้านธนูพิษ ดูครับสุดมันครับโอ้โห บวกกันแบบนี้ไม่กลัวเจ็บบ้างครับทั้งคู่ครับโอ้โหต้องชื่นใจ ชื่นชมหัวใจ ทั้งสองมุมครับ ทั้งยอด ทั้งธนูพิษแล้วก็ทางด้านเจ้าพญาไฟ เอาละครับบรรยากาศปั่นป่วนแล้วครับโอ้ เวลายังพอมีครับยี่สิบวิสุดท้ายของยกที่ห้า สุดมันครับ หมดยกสุดท้ายครับสำหรับการชูมืออย่างเป็นทางการครับ การรวบรวมใบคะแนนใบสุดท้ายครับไม่มีปัญหาผ่านไปชูมือให้เจ้าพญาไฟภูมิกับเลี๊ยบล็อกสามครับเป็นฝ่ายเอาชนะไปแบบสุดมันครับ